พยายามโลกหนีได้หรือไม่ได้
ระหว่างหลวงไพฑูรย์กับพญาพิษณุโลกคุณหลวงคุณพระคุณหลวงคุณพระหลวงไพฑูรย์อะไรหลวงไพฑูรย์อะไรบ้างหลวงไพฑูรย์พญาพิโลกหลวงไพฑูรย์พญาพิโลกหลวงไพฑูรย์หลวงไพฑูรย์หลวงไพฑูรย์ วิ่งเร็วครับ
ถ้าเป็นมอเตอร์ไซค์นี่แกจะกระทืบตามอายุเลยนะ ลงไปแล้ว ลงน้ำแดงหลวงไพฑูรย์ ลงน้ำน้ำเงินพญา พิษณุโลกอ๋อ มาแล้ว
ตั้งนานตะคิวจะยัดหาอยู่แล้วแต่ตอนนี้ปล่อยออกมาด้วยความมั่นใจร่องน้ำแดงร่องน้ำแดงเรือโบราณเรือพื้นบ้านมีคำนำหน้าว่าหลวงไพฑูรย์กาบสีฟ้าเจอร่องน้ำเงินพญาพิษณุโลกกาบสีแดงต่างคนต่างพายกันมาเรือจังหวัดเดียวกันต่างคนต่างใส่ต่างคนต่างวิ่งเรือมันยาวเรือมันใหญ่เรือโบราณเรือพื้นบ้านใส่ได้50 คนร่องน้ำแดงเอาไว้เรือกาบสีฟ้าจะหนีรอดปลอดภัยไหมเรือกาบสีแดงพายแรงกระโจนแสงแสงได้หรือไม่ได้
ได้หรือไม่ได้หลวงไม่ถูกจะแดงได้หรือไม่ได้พญาพิษณุโลกบอกว่าไม่ธรรมดาว่าเดี๋ยวนี้เรือดีเรือดีพวกต่างคนต่างไงต่างคนต่างต่างคนต่างพัดพญาพิษณุโลกได้ท่าในทีเริ่มขยับขยื่นหนีออกมาจะหนีพ้นไม่พ้นบนหลวงไพฑูรย์เลยหลวงไพฑูรย์หลวงพายท้ายเปิดคอแล้วคอแล้วจะกอดคอได้หรือไม่ได้
เอาละเว้ยกอดคอได้หรือไม่ได้พี่น้องผู้ชมดูเอาต่างคนก็มีศักดิ์มีสีไพฑูรย์ก็มีศักดิ์มีสีเอาละพยายามพี่น้องเขาก็ไม่ธรรมดาชื่อเสียงเรียงนามพี่น้องชาวทั่วโลกเชียร์ชมอยู่ขนาดนี้ต่างคนต่างไม่ยอมกันต่างคนต่างตะโกนโวกเวกสู้ไว้สู้ไว้
โอ้ยสู้ไว้กอดคอแล้วมันเจอเสมอกันแล้วตามสายตาเริ่มจะพายนำมาเลยในน้ำหลวงไพฑูรย์แต่พยายามโลกแซงด้วยพยายามโลกเริ่มนำเริ่มตอนนี้กลับมานำอยู่ด้วยพยายามโลกจะไปแรงแรงหนีพยายามโลกหนีได้หรือไม่ได้
ระหว่างหลวงไพฑูรย์กับพญาพิษณุโลกคุณหลวงคุณพระคุณหลวงคุณพระหลวงไพฑูรย์อะไรหลวงไพฑูรย์อะไรบ้างหลวงไพฑูรย์พญาพิโลกหลวงไพฑูรย์พญาพิโลกหลวงไพฑูรย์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 
เข้า ใช่ มึงช้าแต่มันโคตรมันว่ะขอเสียงปรบมือ
เฮ้
ผมชอบคุณมาก
สงสัยจะมีลิเกไหมเนี่ยอาจารย์ มันยังตัดสินไม่ได้ให้กรรมการเขาดูก่อนไหม เอาละลิเกให้อาจารย์เดี๋ยวก็ได้ แต่ง่วงเยอะแล้ว ให้กรรมการได้ทำหน้าที่ก่อนใจเย็นๆ
แม่ คงอะไร หงทอง
อาจารย์ประภัยมาบวกกับ
เรือโบราณพี่น้องเที่ยวนี้
หมู่ลบมาสิงแล้ว
ไล่ฟัดไล่พัด ถูกมันผัดกันขยี้ใครเรา จะดีมาใคร
โอ้โห สู้อ่ะ
หลวงไพฑูรย์ ก็ไม่ธรรมดา เอาพายขึ้นหน้าและเที่ยวนี้
ดูนะ
อยู่ลงน้ำแดงด้วยสี
เป็นไงนะเป็นไง
ได้ไหมดีท่านทั้งหลาย แต่ดูดีๆกรรมการไม่โกหกต้องยกให้พิษณุโลกชนะไป
ปรากฏว่าผลการตัดสิน กรรมการตัดสินให้ท่านพญาชนะท่านหลวงไปครับนั่นก็คือพญาพิษณุโลกล่องน้ำน้ำเงินเป็นฝ่ายชนะครับ